ขอนำทุกคนเข้าสู่ เรื่องจริง เรื่องหลอน และเรื่องเล่าที่ชวนขนลุก หากพร้อมแล้ว เพิ่มเสียงให้ดังขึ้นอีก แล้วพบกับ เล่าข้ามคืน
งานกู้ภัย ถ้ามองจากข้างนอกอาจเป็นแค่งานช่วยเหลือ รับ ส่ง จบเหตุ แต่สำหรับคนที่ทำจริง เรารู้ดีว่า บางเคสมันไม่ได้จบพร้อมเอกสาร คืนที่ผมเจอกู้ภัยคนเก่า เป็นคืนเวรธรรมดา ธรรมดาเกินไปด้วยซ้ำ ไม่มีฝน ไม่มีลม ไม่มีเหตุที ผมนั่งอยู่ในฐาน เช็ดอุปกรณ์ เช็ควิทยุ รอเสียงเรียกที่คุ้นเคย จนกระทั่งวิทยุดังขึ้น
แจ้งเหตุ รถยนต์ชนเสาไฟ ถนนสายรองหลังตลาดเก่า มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ผมสะดุ้งนิดหน่อย ไม่ใช่เพราะเนื้อหา แต่เพราะชื่อถนน
ถนนสายนี้ผมจำได้ดี เพราะมันแทบไม่มีเหตุแล้วตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นกู้ภัย ผมกดรับเหตุ ตอบกลับตามขั้นตอน หน่วย รับครับกำลังออกจากฐาน แต่ก่อนที่ผมจะลุก ประตูฐานก็เปิดขึ้น ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา อายุราวสี่สิบกว่า ชุดกู้ภัยซีด โลโก้เก่าจนแทบมองไม่ออก เขาไม่ทัก ไม่แนะนำตัว แค่หยิบหมวกแล้วพูดสั้นๆ เคสนี้กูไปด้วย น้ำเสียงเขาไม่ใช่การขอ แต่เหมือนเคยไปมาแล้ว ผมลังเล เพราะไม่เคยเห็นเขาในเวรนี้ แต่ก่อนจะถามอะไร หัวหน้าฐานที่นั่งอยู่มุมห้อง กลับพยักหน้าให้ ให้พี่เขาไปด้วย ผมไม่รู้ว่าพี่เขาคือใคร แต่ในงานนี้
ถ้าหัวหน้าพูดแค่นั้น แปลว่าไม่ควรถามต่อ ระหว่างทาง รถวิ่งเงียบ ไฟไซเรนส่องถนนเปล่า ผมพยายามชวนคุย พี่ชื่ออะไรครับ เขามองถนน ตอบเรียบๆ เอก แค่นั้น ไม่มีนามสกุล ไม่มีตำแหน่ง พอใกล้ถึงจุดเกิดเหตุ เขาพูดขึ้นมาอีก ศพอยู่ฝั่งซ้าย รถชนไม่แรง แต่เขาไม่ทันรู้ตัว ผมชะงัก เพราะรายละเอียดยังไม่ถูกแจ้งมา พี่รู้ได้ยังไงครับ เขาเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะตอบ เพราะมันเป็นเคสเดิม ผมขมวดคิ้ว แต่ไม่ทันได้ถาม เราก็ถึงที่เกิดเหตุพอดี
ภาพตรงหน้าทำให้ผมรู้สึกแปลกทันที รถจอดเอียง เสาไฟไม่มีรอยชนหนัก ไม่มีเศษกระจกกระจาย ไม่มีรอยเบรกยาว ทุกอย่างดูเหมือนรถแค่มาจอดผิดที่ ร่างผู้เสียชีวิตนอนอยู่ข้างรถ ท่านอนสงบ เหมือนคนนอนหลับ ผมก้มเช็คตามหน้าที่ หัวใจหยุดเต้น ไม่มีสัญญาณชีพ แต่สิ่งที่ทำให้ผมหนาวคือใบหน้าเขา ไม่ใช่หน้าซีด ไม่ใช่หน้าบิดเบี้ยว แต่เป็นหน้าคนที่เหมือนกำลังรอ ผมหันไปมองพี่เอก เขายืนอยู่อีกฝั่ง ยกมือไหว้เบาๆ ก่อนจะพูดชัดถ้อยชัดคำ พวกเรามารับแล้วนะ ผมชะงัก นี่ไม่ใช่ประโยคที่ใช้กันทั่วไป ตอนยกร่างขึ้นรถ ผมรู้สึกถึงน้ำหนักบางอย่าง ไม่ใช่น้ำหนักร่าง แต่เหมือนมีใครยังไม่ลุก ผมหายใจลึก พยายามทำใจนิ่ง บนรถ ผมถามพี่เอกอีกครั้ง พี่เคยรับเคสนี้เหรอครับ เขามองผม สายตาเหนื่อยมาก เหมือนคนที่ไม่ได้หลับมานาน กูรับ แต่กูยังไม่เคยส่งเขาเลย ประโยคนั้นทำให้รถทั้งคันเงียบ พอถึงโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่เวรรับร่างไปทำตามขั้นตอนปกติ แต่ก่อนจะปิดประตูรถ พยาบาลหันมาถามผม
คันนี้เคยเอาศพคนนี้มาส่งแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ผมตอบทันที ไม่ครับ นี่ครั้งแรก พยาบาลขมวดคิ้ว
แปลกนะ เพราะในระบบไม่มีชื่อเขาอยู่เลย เหมือนไม่เคยถูกส่งเข้ามา
ผมหันไปหาพี่เอก แต่ที่นั่งข้างผมว่างเปล่า ไม่มีเขา ไม่มีร่องรอย เหมือนไม่เคยมีใครนั่งตรงนั้น เหลือแค่หมวกกู้ภัยเก่าๆ วางอยู่บนเบาะคืนนั้นผมกลับฐานด้วยหัวใจหนักอึ้ง และผมเริ่มเข้าใจว่า เคสนี้ไม่ใช่เคสใหม่ แต่มันคือเคสที่ยังไม่เคยถูกพากลับจริงๆ หลังจากคืนนั้นผมกลับไปนอนแต่หลับไม่ลง ภาพหมวกกู้ภัยเก่าที่วางอยู่บนเบาะข้างคนขับยังติดตา ทั้งที่ผมมั่นใจว่าตอนออกจากฐานที่นั่งตรงนั้นว่าง เช้าวันต่อมา ผมเอาเรื่องนี้ไปถามหัวหน้าฐาน หัวหน้าฟังเงียบ ไม่แสดงสีหน้าแปลกใจ ไม่ถามว่าเห็นอะไร ไม่ถามว่าผมกลัวไหม เขาแค่ถามกลับมาคำเดียว เมื่อคืน เขาได้ขึ้นรถใช่ไหม ผมชะงักก่อนพยักหน้า หัวหน้าถอนหายใจยาว เหมือนคนที่รอให้ถึงวันนี้มานาน งั้นมันก็วนมาถึงมึงแล้ว ผมถามทันที พี่เอกคือใครครับ หัวหน้ามองผมก่อนจะลุกไปเปิดตู้เหล็กเก่า หยิบแฟ้มบางๆออกมา แฟ้มที่ไม่มีเลขเคส ไม่มีชื่อหน่วย มีแค่ตัวหนังสือเขียนมือ ซีดจาง อุบัติเหตุรถชนเสาไฟ ผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ส่งไม่สมบูรณ์ หัวหน้าเล่าว่า หลายปีก่อน
พี่เอกเป็นกู้ภัยตัวหลัก ออกเหตุแทบทุกคืน ไม่มีใครบ่น ไม่มีใครหนีเวร คืนหนึ่ง เขาเป็นคนรับเคสนี้ เคสเดียวกับที่ผมไปเมื่อคืน รถชนไม่แรง ไม่มีคู่กรณี ผู้เสียชีวิต เสียชีวิตคาที่ แต่คืนนั้น มีเหตุซ้อน มีแรงกดดัน มีคำสั่งให้เคลียร์พื้นที่เร็ว พี่เอกตัดสินใจปิดเคสเร็วเกินไป ไม่มีการเรียกชื่อ ไม่มีการขออนุญาต ไม่มีขั้นตอนที่ควรมีสำหรับคนตาย หัวหน้าพูดช้าๆ เขาคิดว่าแค่เอาศพไปส่งก็พอ แต่บางคน เขาต้องการมากกว่านั้น หลังจากวันนั้น พี่เอกเริ่มเปลี่ยน ขอเข้าเวรเฉพาะดึก ขอออกเหตุเฉพาะเส้นนั้น ก่อนจะลาออกไปเงียบๆ
ไม่มีใครเห็นเขาอีก จนกระทั่งเริ่มมีคนเจอกู้ภัยคนเก่า ในคืนที่มีเคสนี้วนกลับมา ผมถามเสียงแผ่ว แล้ววิญญาณเขายังอยู่ใช่ไหมครับ หัวหน้าพยักหน้า เขาไม่ได้ไปไหน เพราะเขาไม่เคยถูกพาไปจริงๆ คืนนั้นผมกลับเข้าเวรอีกครั้ง ทั้งที่ในใจอยากขอหยุด ประมาณตีหนึ่ง วิทยุดังขึ้น แจ้งเหตุ รถยนต์ชนเสาไฟ ถนนสายรองหลังตลาดเก่า ผมหลับตาแน่น หัวใจเต้นแรง ผมรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่การแจ้งเหตุ แต่เป็นการเรียก ระหว่างทางผมพูดออกไปเบาๆ ทั้งที่ในรถมีแค่ผมคนเดียว ถ้าพี่อยู่ ผมพร้อมฟังแล้วนะครับ
กระจกข้างรถเกิดฝ้าขึ้นชั่ววูบ เหมือนมีใครนั่งอยู่ตรงนั้น พอถึงจุดเกิดเหตุ ทุกอย่างเหมือนเดิม แม้แต่ท่านอน แม้แต่รอยเปื้อนบนถนน แต่ครั้งนี้ผมไม่รีบ ผมยืนตรงหัวร่าง ยกมือไหว้ พูดชัดถ้อยชัดคำ ผมมารับคุณนะครับ ขออนุญาตพาคุณไปให้ถึงที่ ลมเย็นพัดผ่านแรงกว่าทุกครั้ง และผมได้ยินเสียงหนึ่ง ไม่ผ่านวิทยุ ไม่ผ่านหู แต่เหมือนดังอยู่ในอก ยังขาดอีกคน ผมหันกลับไปมองรถตรงที่นั่งข้างคนขับ หมวกกู้ภัยใบเดิมวางอยู่เหมือนเมื่อคืน และผมรู้ทันทีว่า เคสนี้จะไม่จบถ้าพี่เอกยังไม่ได้ไปพร้อมกัน
หลังจากได้ยินคำว่า ยังขาดอีกคน ผมยืนนิ่งอยู่นาน เหมือนร่างกายไม่กล้าขยับ หมวกกู้ภัยเก่ายังวางอยู่บนเบาะข้างคนขับ ทั้งที่ผมมั่นใจว่าผมเป็นคนเดียวที่อยู่ในรถ ผมไม่รับร่างขึ้นทันที ครั้งแรกในชีวิตกู้ภัยที่ผมชะลอการปิดเคส ผมโทรหาหัวหน้าฐาน ทั้งที่รู้ว่าเป็นเวลาที่ไม่ควรโทร หัวหน้าฟังเงียบก่อนจะถามกลับมาเบาๆ เขาพูดว่าอะไร ผมกลืนน้ำลาย เขาบอกว่ายังขาดอีกคนครับ ปลายสายเงียบไปนาน นานจนผมคิดว่าสายหลุด ก่อนหัวหน้าจะพูด งั้นมันก็ถึงจุดนั้นแล้ว หัวหน้าให้ผมกลับฐาน โดยไม่ต้องรับร่าง ทั้งที่ผิดขั้นตอนทุกอย่าง
คืนนั้นผมนั่งอยู่ในห้องเวร แฟ้มเคสเก่าถูกวางตรงหน้า หัวหน้าเล่าเรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง คืนที่พี่เอกรับเคสนี้ครั้งแรก ไม่ได้มีผู้เสียชีวิตแค่คนเดียว มีผู้โดยสารอีกคนนั่งมาด้วย เป็นผู้หญิง เธอกระเด็นออกจากรถ ตกลงไปในพงหญ้าข้างทาง ในความมืดไม่มีใครเห็น พี่เอกกับทีมรับแต่ร่างคนขับแล้วรีบเคลียร์พื้นที่ ผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ แต่ไม่มีใครรับเธอ ไม่มีการแจ้ง ไม่มีการค้น ไม่มีชื่อในรายงาน เหมือนเธอไม่เคยอยู่ในรถคันนั้น ผมนั่งฟัง มือสั่น เพราะผมเริ่มเข้าใจแล้วว่า ดวงวิญญาณที่วนอยู่ไม่ใช่แค่คนขับ
แต่เป็นสองคนที่มีหนึ่งคนไม่เคยถูกพากลับเลย พี่เอกกลับมาเข้าเวรไม่ใช่เพราะเขาตายไม่สงบ แต่เพราะเขาทิ้งใครไว้ข้างหลัง หัวหน้าพูดประโยคหนึ่งที่ผมจำขึ้นใจ กู้ภัยไม่กลัวผี แต่กลัวความผิดที่ไม่ได้แก้ คืนถัดมาผมกับหัวหน้ากลับไปที่จุดเกิดเหตุด้วยกัน ไม่มีไฟไซเรน ไม่มีการแจ้งเหตุ ไม่มีใครรับรู้ เราไปในฐานะคนที่มาขอคืน เราค้นบริเวณรอบๆ ตามความทรงจำของหัวหน้า ไฟฉายส่องไปตามพงหญ้า และตรงนั้นเราพบเศษผ้าที่ยังติดอยู่กับกิ่งไม้ เป็นเสื้อผู้หญิง ซีด ขาด เหมือนอยู่มานานมาก
ผมรู้สึกจุกในอก เหมือนมีใครกำลังยืนมองอยู่ใกล้ๆ ลมพัดแรง ทั้งที่เป็นคืนอากาศนิ่ง
ผมยกมือไหว้ พูดทั้งเสียงสั่น พวกเรามารับแล้วนะครับ ขอโทษที่มาช้า ผมได้ยินเสียงสะอื้น เบามาก เหมือนลมลอดหญ้า คืนนั้นผมฝัน ฝันว่ามีผู้หญิงยืนอยู่ริมถนน เธอไม่ร้อง ไม่ขอความช่วยเหลือ แค่มองรถกู้ภัยที่ขับผ่านไป โดยไม่มีใครหันมอง และข้างๆเธอมีผู้ชายในชุดกู้ภัย ยืนก้มหน้า ไม่กล้าสบตา ผมตื่นขึ้นพร้อมเหงื่อเต็มตัว และรู้ทันทีว่า เคสนี้ใกล้จบแล้ว
แต่การจบของมันต้องแลกกับการพาใครบางคนไปจริงๆ และคืนนั้นผมเห็นเงาคนนั่งอยู่บนเบาะข้างคนขับ เขาไม่พูด ไม่มองผม แค่ยกมือไหว้ช้าๆ เหมือนกำลังบอกว่าถึงเวลาแล้ว ผมไม่ถามเขา ไม่พูดอะไรทั้งนั้น เงาคนนั้นยังนั่งอยู่บนเบาะข้างคนขับ นิ่ง เหมือนคนที่ทำหน้าที่มาทั้งชีวิต และกำลังรอแค่คำว่า เสร็จแล้ว ผมสตาร์ทรถ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นในความเงียบ มือผมจับพวงมาลัยแน่น ทั้งที่ไม่รู้ว่ากำลังจะขับไปไหน แต่รถกลับเคลื่อนออกไปเอง ช้าๆ มุ่งหน้าไปทางถนนเส้นเดิม เส้นที่เราเพิ่งไปเจอเศษผ้าเมื่อคืนก่อน
ผมไม่เปิดไซเรน ไม่เปิดไฟฉุกเฉิน เหมือนคืนที่มันเคยเกิดขึ้นจริงหลายปีก่อน พอถึงโค้งนั้น รถผมก็ดับเอง ไฟหน้าดับ แอร์ดับ เหลือแค่ความมืด กับความรู้สึกว่า เรามาถึงแล้ว ผมลงจากรถ ถือไฟฉาย เดินตามพงหญ้าไปช้าๆ ทั้งที่รู้ดีว่าไม่มีใครแจ้ง ไม่มีร่างให้รับ ไม่มีขั้นตอนใดถูกต้อง แต่ผมรู้ว่าคืนนี้ไม่ใช่คืนของระเบียบ มันคือคืนของการแก้ไข ไฟฉายผมส่องไปสะดุดกับบางอย่าง เป็นเศษกระดูก เล็กๆ ติดอยู่ใต้ดินชื้น ข้างๆ มีเศษรองเท้าผู้หญิง ที่แทบไม่เหลือรูปทรง ผมนั่งยองตรงนั้น หัวใจเหมือนถูกกดลงกับพื้น
ผมพูดเบาๆ เหมือนกลัวใครบางคนจะได้ยิน ทั้งที่จริง ผมรู้ว่าเขายืนอยู่ข้างหลังผมแล้ว ลมพัดผ่าน แรงกว่าปกติ ไฟฉายสั่นในมือ ผมหันไปมอง ครั้งแรกที่ผมกล้าหันไป เขายืนอยู่ตรงนั้น ในชุดกู้ภัยเก่า หน้าไม่ชัด แต่ท่าทางคุ้นตา เป็นท่าทางของคนที่แบกอะไรไว้บนบ่ามานาน เขายกมือไหว้ผม ช้าๆ เหมือนคืนก่อน แต่คราวนี้มือเขาไม่สั่นแล้ว ผมยกมือไหว้ตอบทั้งน้ำตา ผมจะพาเขากลับครับ พี่ไม่ต้องห่วงแล้ว เขาพยักหน้า เบาๆ แล้วร่างก็จางหายไป เหมือนควันในลม
คืนนั้นเราแจ้งหน่วย แจ้งเจ้าหน้าที่ แจ้งทุกอย่างที่ควรแจ้ง แม้จะช้าไปหลายปี ร่างผู้หญิงคนนั้นได้ชื่อ ได้บันทึก ได้ถูกพากลับ ในฐานะผู้เสียชีวิต ไม่ใช่คนที่หายไปเฉยๆ เช้าวันถัดมา หัวหน้าหน่วยเรียกผมไป วางหมวกกู้ภัยเก่าใบนั้นบนโต๊ะ หมวกพี่เอก มันหายไปจากคลังนานแล้ว เมื่อคืนมีคนเอามาวางไว้หน้าฐาน ผมมองหมวกใบนั้น แล้วรู้สึกว่ามันหนักน้อยลง ทั้งที่รูปร่างเหมือนเดิม ตั้งแต่วันนั้น ไม่มีใครเห็นเงากู้ภัยโบกรถตรงโค้งนั้นอีก ไม่มีเสียงเรียก ไม่มีเคสซ้ำ เหมือนใครบางคนได้ปิดเคสของตัวเองลงแล้วจริงๆ ทุกวันนี้ผมยังทำงานกู้ภัยเหมือนเดิม
ยังออกเหตุ ยังเจอความตาย แต่ผมเรียนรู้สิ่งหนึ่งจากเคสนี้ งานกู้ภัยไม่ได้จบแค่การรับร่าง แต่มันจบเมื่อไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และถ้าวันไหน คุณขับรถผ่านถนนเปลี่ยว แล้วรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ อย่าเพิ่งกลัว บางทีเขาอาจแค่กำลังรอให้ใครสักคน กลับไปแก้ในสิ่งที่เคยพลาด เหมือนที่ผมเคยทำคืนนี้ถ้าคุณฟังเรื่องนี้อยู่ ขอให้ขับรถปลอดภัย และเคารพทุกชีวิตบนถนน เพราะบางคนยังทำหน้าที่อยู่ แม้จะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วก็ตาม เล่าข้ามคืน